สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องแดงนะครับของ Moto HX 8001 เป็นตัวนี้นะครับ Moto HX 8001 นะครับ รูปทรงสวยงามพอดีมือนะครับเรามา บันทึกช่องแดงพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับปึ๊บ
Welcome. Channel mode.
ถ้ามาเจอแบบนี้นะครับ004 ก็คือมันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับ เราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับ ให้เป็นแบบข้างล่างนี้ครับ เป็นแบบ VFO แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีออกจากช่อง Memory นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดเมนูตัวนี้แช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ปุ๊บ
Frequency mode.
เห็นไหมครับ เป็นช่อง VFO แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ความถี่เลยนะครับ ความถี่ช่องที่ 1 ของช่องแดงนะครับ ก็คือ 245 245 03 ตัวนะครับ
2 4 5
อันนี้ 03 ตัว
0 0 0.
อันนี้ก็คือช่องที่ 1 นะครับ ทีนี้ยังไม่พอนะครับ เราต้องไปปรับ step เป็น 12.5 นะครับกดเมนูนะครับ เมนู
Menu.
กดลูกศรขึ้นนะครับ เมนู เมนูนี้เลยนะครับ เมนูที่1นี่ครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูปุ๊บ
Frequency step.
ให้เลือกเป็น 12.5 นะครับ เลือก 12.5 12.5 12.5 ตัวนี้นะครับ กระพริบกระพริบอยู่ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
ก็คือเรียบร้อย เสร็จแล้วก็กด exit ออกมา ทีนี้วิธีบันทึกมันก็ไม่ยากนะครับเรา ได้ความถี่ช่องที่ 1 แล้วนะครับ 245000 วิธีบันทึกช่องก็กดเมนูครับปุ๊บ
Menu.
ไปเมนูที่ 10 นะครับ กดลูกศรขึ้นไปเมนูที่ 10 ไปเมนูที่ 10 เมนูนี้เลยครับ เมมเนี่ยครับตัวนี้ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ
Memory channel.
ให้เราไปบันทึกไว้ช่องที่ 1 นะครับ ช่องที่ 1 ช่องที่ 1 นะครับ ช่องที่ 1 ปึ๊บ สังเกตนะครับ ถ้ามาเจอช่องที่ 1 เป็น CH แบบนี้นะครับ เราจะบันทึกไม่ได้นะครับ บันทึกทับไม่ได้นะครับ เราต้องให้มันว่างแบบนี้นะครับอ้าวไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ ปึ๊บ
Menu.
กดปึ๊บ
Memory channel.
เราต้องให้มันว่างนะครับ ให้มันว่าง ปึ๊บ ปึ๊บ ถอยลงแบบนี้นะครับ คือช่องว่างคือมันก็จะเป็นเลขเปล่าๆแบบนี้ 009 นี้คือว่างนะครับเนี่ยคือว่างนะครับ ทีนี้เราจะไปเป็นบันทึกช่องที่ 1 เราก็ต้องไปลบนะครับเราต้องไปลบนะครับ วิธีไปลบก็ ไปเมนูที่ 11 อันนี้เป็นเมนูที่ 10 นะครับ ไปเมนูที่ 11 เมนูนี้เลยครับ delete เมนูนี้แหละครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับ เพื่อจะเลือกช่องที่จะลบนะครับเลือกช่องที่จะลบนะครับ
Delete channel.
เอาผมจะลบช่องที่1 1 1เลือกช่องที่2นะครับ
Confirm.
เลือกเป็นช่องที่2นะครับ
Delete channel.
อันนี้ผมจะลบสัก3ช่องนะครับ 2
Confirm. Delete channel.
ลบ ช่องที่3นะครับปึ๊บ
Confirm.
ผมจะบันทึก3ช่องนี้นะครับช่องแดงนะครับทีนี้เสร็จแล้วก็กด เมนูที่10นะครับถอยกลับมาเมนูที่10เมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเมนูยืนยันครับปุ๊บเพื่อจะเลือกช่องนะครับก็คือ
Memory channel.
เลือกช่องที่1นั่นเองนะครับไปช่องที่1เห็นไหมครับมันจะว่างอย่างนี้เราก็บันทึกได้เลยเห็นไหมครับ245400นะครับก็คือมาตรฐานก็คือช่องที่1ให้เรากดเมนูยืนยันครับปึ๊บ
Receiving memory.
ก็คือบันทึกเรียบร้อยนะครับทีนี้ให้ท่านสังเกตนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ band plan ใหม่มันมีทั้งหมด160ช่องนะครับตอนนี้ เราสามารถบันทึกได้เลยโดยไม่ต้องดูความถี่นะครับวิธีบันทึกช่องที่2ให้ทำแบบนี้นะครับพออันนี้ช่องที่1นะครับ245000เนี่ยครับ ช่องที่2ให้ทำแบบนี้นะครับช่องที่2ให้ท่านกดลูกศรไปทางขวา1ทีนะครับปุ๊บ ความถี่มันจะเป็น2450125เห็นไหมครับคือช่องที่2เสร็จแล้วให้ท่านบันทึกเลยครับกดเมนู
Menu.
มาเมนูที่10เมนูนี้เลยกดเมนูครับ
Memory channel.
เลือกช่องที่2ครับเลือกช่องที่2เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Receiving memory.
เรียบร้อยครับช่องที่2นะครับ ต่อไปช่องที่3ก็ทำเหมือนเดิมครับเนี่ยครับ ให้กดลูกศรขึ้นไป1ทีครับเนี่ยครับปุ๊บ มันก็จะเป็น245025เห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Menu.
นะครับ เลือกเมนูที่10เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Memory channel.
ให้เราเลือกช่องนะครับเป็นช่องที่3นะครับทีนี้ช่องที่3ช่องนี้เลยนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Receiving memory.
ก็คือเรียบร้อยครับทีนี้ ช่องที่4ก็ทำเหมือนเดิมครับเนี่ยครับ ก็กดลูกศรไป1ทีก็บันทึกช่องที่5ก็บันทึกเห็นไหมครับ6ไปเรื่อยๆครับ7 8 9 10 11 12ไปจนถึง160ช่องนะครับ นะครับวิธีบันทึกช่องแดงมันก็ไม่ยากนะครับถ้ามันเยอะนะช่องมันเยอะท่านก็เลือกบันทึก เฉพาะ ช่องที่ท่านใช้งานเท่านั้นนะครับมันจะ ง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าท่านมีเวลาก็บันทึกเต็มไปได้เลยนะครับ1ถึง160 ช่องนะครับ ทีนี้เข้ามาดูช่องที่เราบันทึกไว้นะครับ ให้กดเมนูแช่นะครับ ตัวนี้เมนูแช่ไว้ ปึ๊บ
Channel mode.
นะครับ ก็ถอยมานะครับเมนู เนี่ย
2, 1,
เห็นไหมครับนี่ช่องที่ 1 2 4 5 0 0 0 ช่องที่
2,
2 เห็นไหม2 4 5 0 1 2 5 เห็นไหมครับ ช่องที่ 3 เห็นไหมครับ
3.
วิธีบันทึกช่องแดงมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ